ถ้ากลัวพวกมันยังดักรอกันอยู่เนี่ยคืนนี้ก็นอนนี่เลยละกันพรุ่งนี้เช้าค่อยไป
จะให้เราสี่คน นอนรวมในห้องนี้เนี่ยนะ
อ๋อ กลัวฉันกับป้าจะเป็นกอขอคออยากนอนกับล่าสองคนว่างั้น
ไม่ใช่สักหน่อย ฉัน หมายถึงว่า มันจะดูอึดอัดเกินไปหรือเปล่า
หรือจะเสี่ยงไปโดนอัดล่ะ
นอนด้วยกันนี่แหละจ้ะปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
งั้นก็นอนได้แล้วล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันกับป้าต้องไปตลาด
ไม่อยากเป็นคนรักเธอข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องทำยังไงมันต้องทำยังไงอยากอยากจะรู้จัง ไม่อยากเป็น
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ข้างเดียวอยากเป็นคนรักเดียวข้างเธอ มันต้องเริ่มตรงไหนมันต้องเริ่มตรงไหนอยากอยากจะรู้จังเดินเข้าไปหา แล้วบอกว่ารักเลย
ทางสะดวกแล้วเราไปกันเถอะ
คิดว่าพวกฉันโง่น่ะเหรอ ผมแอบติด จี พี เอส ไว้ในรถพวกมันแล้ว ถ้ามีการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ผมจะจัดการมันทันทีครับ
สาวน้อยร้อยไมค์